สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็พบกับผมนะครับโอเว่นนะครับ จากช่อง V Ordinary ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เมื่ออาจารย์สั่งให้ทำวิดีโอครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วครับผม ซึ่งคลิปนี้จะมาทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ แนะนำตัวก่อนเลยนะครับผม ชื่อนายหริวงศ์ช่วยประโคนครับผม รหัสนักศึกษา 64107409149 ครับผม คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการโลจิสติกส์ครับ วันนี้นะผมก็จะมาแนะนำหรือว่ามาเล่าเกี่ยวกับ ประเพณีวัฒนธรรมแถวบ้านผมนะ ก็จะเป็น งานเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามนะที่จัดขึ้นทุกปีครับ แต่ว่าก็ไม่ได้จัดมา 2 ปีแล้วครับ พอคิดถึงครับอยากให้มีอีกครับ ก็ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่จังหวัดนครพนมนะครับอยู่แถวแถว อำเภอศรีสงครามนะครับก็จะรู้ดีนะครับเกี่ยวกับงานนี้ครับเพราะว่าเป็นงานที่ ใหญ่ครับ จัดขึ้นทุกปีมีทุกปีครับ ตั้งแต่โควิดมาแล้วครับยังไม่ได้จัดเลยครับ2 ปีจริงๆ ก็งานนี้ก็จะจัดขึ้นอยู่ที่อำเภอศรีสงครามนะครับ ก็จัดขึ้นทุกปลายปีครับช่วงเดือนธันวาคมนะ ก็เป็นงานที่สนุกครับ มีอะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนในงานมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมเล่าปัน ฟังครับเล่าปัน ฟังครับ เอา
Oh my God!
เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับผม เอา ก็อันดับแรกเลยฮะ งานก็จะมี แน่นอนครับงานใหญ่ๆพวกวันนี้ก็จะมีการเปิดงานครับผม ก็การเปิดงานของ เทศกาลปลาก็จะมี การแห่ครับผมแห่ปลาแห่ขบวนปลาของแต่ละตำบลครับ ก็จะทำปลาเข้ามาประกวดกันครับผมก็จะมีปลาหลายตัวครับของแต่ละตำบล แล้วก็จะมีการ รำขบวนบ้าง หรือจะมีการเล่นโปงลางบ้างครับผม ก็ได้รับการสนับสนุนจาก วงโปงลางโรงเรียนสารารังสฤษฎิ์นะครับผม ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเอ่ยมาทำไมครับเพราะว่าผมเคยเล่นในวงนี้ครับผม กลับมาเข้าเรื่องครับผม นั่นแหละครับ หลังจากขบวนแห่ก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับอยู่เวทีใหญ่เวทีกลาง ก็จะเป็นเวทีใหญ่นะครับ ใช้ งานหลายอย่างครับผม ก็ จะมีการเล่นโปงลางนะครับผมบรรเลงก่อน เปิดงานครับผม ก่อนผู้ว่าจะเปิดงานแล้วก็เปิด ผู้ว่าค่อยเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับผม ปลาก็ มีหลายแบบนะครับ มีหลายชนิดที่ จะเป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำสงครามนะครับ ที่เคยมีหรือว่า อาจจะไม่มีแล้วทุกวันนี้แต่ก็เอามา ทำประกวดได้ครับผมของแต่ละตำบลก็ส่งเข้ามาประกวดกันนะครับ ชิงความเป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าปลาตัวไหน ชนะเลิศหรือได้รางวัลชนะนะครับ ประกวดแบบชนะได้ที่หนึ่งก็ เขาจะเอาปลาตัวนั้นฮะแบบปลาตัวนั้นไปปั้นไว้ที่ลานปลาครับ จะว่าเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอศรีสงครามก็ได้นะครับมันจะตั้งอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลศรีสงครามครับผม นั่นแหละฮะ เขาก็จะไปปั้นไว้ตรงนั้นครับผมเป็น ไปถ่ายรูปมันก็ได้ครับผมสวยงามดีครับ แล้วก็ในงานครับก็จะมีกิจกรรมให้ประกวดอีกมากมายนะครับผม ก็อย่างเช่น ส้มตำลีลาครับผมอันนี้งานสนุกมากครับผมไปเชียร์เป็นการประกวดที่สนุกครับอีก แบบงานหนึ่งเลยครับ ก็ประกวด ส้มตำลีลาก็จะเหมือนแบบให้เราตำส้มตำไปด้วยครับ แล้วก็ แบบอะไรล่ะ จะเต้นหรืออะไรเขาจะเปิดเพลงให้ครับ จะเต้นหรือลีลาอะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ แล้วก็จะมี การประกวดซุ้มของแต่ละตำบลนะฮะมันแบบ ก็จะมีลงลึกข้อมูลไปของแต่ละตำบลว่านี่เป็นชนเผ่าอะไรอะไรยังไงการแต่งตัวอะไรแบบนี้ครับผมก็มีการประกวดตรงนี้ด้วย แล้วก็มีการ ประกวดฟ้อนรำนะครับ ก็มีแล้วแต่ตำบลนะแล้วแต่ตำบลแล้วแต่โรงเรียนนะครับจะส่งเข้ามาประกวดครับ จะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อันนี้ก็ส่งเข้ามาร่วมกันได้ครับผม ก็สนุกดีครับ ส่วนตัวผมชอบ ส้มตำลีลามากกว่าครับผมมันสนุกดีครับดูแล้วตื่นเต้นครับสนุกไปด้วย แล้วก็สำคัญเลยนะครับ หลักๆก็จะมีการประกวดเทพีปลาครับผม เทพีปลานี่ก็จะมีสาวสวยแต่ละตำบลนะฮะส่งเข้ามา เยอะแยะมากมายเลยครับผมมาประกวดชิงความเป็นหนึ่งครับเทพีปลาโอ้สวยงามมีแต่คนสวยงามเลยครับผมก็นั่นนะฮะสำหรับเรื่องราวคร่าวๆนะครับสำหรับเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามก็มีประมาณนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายมีอะไรอีกเยอะแยะครับผม ซึ่งผมยกตัวอย่างมาที่เป็นหลักๆฮะตัวหลักๆยกตัวอย่างมาให้ ได้รู้กันครับผมได้ ฟังได้ชมกันนะฮะก็นั่นนะฮะ ตั้งแต่มีโควิดมาก็ ไม่ได้จัดมาเลยครับ2 ปีนั่นแหละฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้า ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ